กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราเดินทางไปที่ หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระรอ ช่อแฮสีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้ใจงาม เป็นคำขวัญของจังหวัดแพร่ครับวันนี้ตาชัยยส่ายเดินทางมากราบไหว้ขอพรวัดพระธาตุดอยเล็งเป็นพระธาตุที่สูงที่สุดในจังหวัดแพร่นะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับของวัดพระธาตุดอยเล็ง เป็นพระธาตุที่สูงที่สุดในจังหวัดแพร่ตั้งอยู่ที่ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพระธาตุช่อแฮประมาณสามกิโลนะครับ ดูความงดงามของพระธาตุดอยเล็งครับ เป็นพระธาตุที่งดงามมากครับตั้งอยู่บน ยอดเขาสูง พระธาตุดอยเล็งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญ การก่อสร้างนะครับของพระธาตุไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ว่าสร้างพศเท่าใดนะครับ ด้วยภูมิทัศน์ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ซึ่งสามารถมองเห็นทิศ ทิวทัศน์นะครับของจังหวัดแพร่ได้อย่างชัดเจน ประกอบกับพื้นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์จากจุดสูงสุด สามารถมองเห็นพระธาตุช่อแฮได้อย่างสวยงามตลอดแนวเขาครับ ตอนนี้ยายส่ายก็จะขึ้นไปกราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางมาถึง ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานระลึก ต่อพระธาตุดอยเล็งแห่งนี้ขอความผาสุกจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าในการเดินทางเข้ามากราบไหว้ตลอดท่านผู้ชมทุกท่านขอให้รับอานิสงส์ผลบุญร่วมกับข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ ดูความงดงามของพระธาตุดอยเล็งอีกครั้งหนึ่งครับ ประวัติพอคร่าวๆครับจากตำนานเล่า สืบสานกันมา กันอย่างยาวนานนะครับวัดพระธาตุดอยเล็งมีตำนานว่าเป็นพระธาตุสร้างคู่กันมาสามพระธาตุนะครับคือพระธาตุช่อแฮพระธาตุจอมแจ้ง และพระธาตุดอยเล็งแห่งนี้ เล่าขานกันว่าครั้งหนึ่งครับเมื่อ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับได้เสด็จไปโปรด เวนยวัตมาดอยลูกหนึ่ง อยู่ทางทิศใต้ของดอยทชักขบรรพตเสด็จมาถึงจวนแจ้งณที่นั้นจึงชื่อว่าดอยจวนแจ้ง ปัจจุบันเรียกพระดอยจอมแจ้งนะครับ และเสด็จต่อมาทางทิศเหนือของทชคบรรพตและได้ประทับอยู่ที่นั่นและทรงมอบพระเกศาธาตุให้ขุนลัวอ้ายก้อมได้เก็บ ไว้ณที่นั้น ต่อมาได้ทรงเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งสูงกว่าดอยทั้งหมด ในเมืองโกสันซึ่งนำบาตรวางไว้ใกล้ๆดอยลูกนั้นและประทับแลดู ภูมิประเทศของเมืองโกสันทรงตรัสว่า เมืองนี้น่าลื่นลมเหมาะแก่การสร้างเมือง การประทับแลดูนั้นภาษาพื้นเมือง เรียกว่า เล็ง ดังนั้นดอยลูกนี้จึงชื่อว่าดอยเล็งจนถึงปัจจุบัน เป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุดอยเล็ง ตามตำนานที่กล่าวขานกันมา และนี่คือข้อมูลคร่าวๆครับที่ตาชัยพอรู้มานะครับผิดพลาดประการใดตาชัยยายส่ายก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เป็นวัดที่สวยงามตลอด ตั้งอยู่บน ยอดเขาสูงนะครับในการเดินทางขึ้นมาก็โปรดใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น ยอดเขาที่สูง เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาที่ตาชัยยายส่ายขอแนะนำครับวัดพระธาตุดอยเล็ง อันงดงามแห่งนี้ และที่สำคัญครับเราเดินทางมาจังหวัดแพร่ก็จะได้ เข้าไปกราบไหว้ขอพรพระธาตุ โดยระยะทางห่างกันเพียงสามกิโลครับคือพระธาตุดอยเล็งและพระธาตุช่อแฮนะครับ
เอารถขึ้นมาได้แต่แต่มันสูงโพดเนาะ
ความงดงามของจังหวัดแพร่ครับยังคงความอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติและผืนป่า ความงดงามเหล่านี้รอท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดแพร่ และก็มีโอกาสนะครับอย่าลืมแวะเข้าไปกราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลที่วัดพระธาตุดอยเล็ง อันงดงาม ด้วยธรรมชาติปกคลุมโดยรอบ เป็นวัดที่ร่มรื่นและก็เย็นสบายมากประกอบกับ วัดพระธาตุดอยเล็ง เป็นจุดสูงสุดนะครับ และที่สำคัญสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าบนดอยแห่งนี้ได้อย่างชัดเจน ความงดงามของพุทธศาสนาครับรอท่านผู้ชม เพื่อเข้ามาพิสูจน์ตลอดได้กราบไหว้ขอพรวัดพระธาตุดอยเล็ง เป็นจุดสูงสุดนะครับของพระธาตุทั้งหมดในจังหวัดแพร่ และเส้นทางการเดินทาง ขึ้นมาพระธาตุดอยเล็งเป็นถนนลาดยางอย่างดีครับ การเดินทางสะดวกสบายมีโอกาสนะครับขับรถขึ้นมาได้ และก็จะได้เข้ามากราบไหว้ขอพรวัดพระธาตุดอยเล็ง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและหน้าที่การงานครับเสร็จจากจุดนี้ตาชัยก็ จะเดินลงไปบริเวณด้านล่าง กดติดตามเราไว้ครับจะไปที่ไหนต่อในเส้นทางภาคเหนือครับเพราะช่วงนี้เราได้เดินทางมาถ่ายทำทางภาคเหนือ และจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวและวัดวารามให้ท่านผู้ชมได้เห็นอย่าง งดงามทุกวัดครับ ในช่วงนี้ยายสายก็โบกมือ ทักทายและก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้พร้อมตาชัยนะครับ ขอความผาสุกครับจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง จบด้วยความงดงามที่พระธาตุดอยเล็ง แห่งนี้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ตาชัยยายส่ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ